ของคนไทยเนี่ย ถึงเวลาแล้วพ่อแม่นั่งทำงาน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  ไม่มีเวลามานั่งดูแลลูกคือแบบ งั้นอ่ะแบบทีวีก็จะมีเรทว่าโอเค อันนี้นสิบสามนะ เด็กอายุมากกว่า สิบสาม แนะนำแต่เนื่องจากธรรมชาติของสังคมไทยเนี่ย ผู้ปกครองวันๆเอาแต่นั่งทำงานไม่ได้ดูแลลูก ก็เลยไม่สามารถแนะนำได้ คือทางเราก็เลยอยากพยายามรณรงค์ให้ผู้ปกครองช่วยพยายามเอาใจใส่ลูกช่วยกันดูและแนะนำลูกด้วย ลูกจะได้รู้ว่าเออสิ่งนี้มันดีไม่ดีนะลูก อันนี้มันเป็นละครนะไอเนี้ยที่เขาตบกันจริง ๆ มันเป็นแค่ละครมันไม่ใช่เรื่องจริงอะไร แล้วหนูต้องควรระวังยังไงถ้าเวลามีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นนะครับ
จริงๆพูดถึงเรื่องการที่พ่อแม่จะเข้ามาควบคุมทางด้านสื่อนะครับ อย่างในออนไลน์เนี่ยปกติอย่าง computer ผมก็จะเห็นมันก็จะมีบางงานที่เรียกว่ามี parental control อยู่ คือจะพ่อแม่สามารถกำหนดได้ว่าลูกจะเข้ามาดูอะไรได้มั่งมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยปกติจริงๆแล้วมันใช้งานได้จริงไหมครับ
คือจริงๆ ถ้ามองถึงเรื่อง parental control มันก็ใช้งานได้แต่ว่า คือผมมองในมุมมองผมนะ อย่างพ่อแม่ผมก็ใช้คอมไม่เป็น และพ่อแม่เพื่อนผมประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ใช้ computer ไม่เป็น
ครับ
แล้วทำให้ไม่สามารถเขาไม่สามารถรู้ว่าจริงๆ parental control คืออะไร
ครับ
parental control สามารถใช้งานได้ยังไงบ้าง เพราะแบบบางคนพ่อแม่เนี่ยส่วนมากแค่เข้า Windows ก็เริ่มงงแล้วว่าอะไรยังไงบ้าง ต้องคลิกอะไรเหรอ ลูกยังต้องสอนพ่อแม่แล้วแบบทำให้เรื่องพวกนี้เป็นปัญหาว่าพ่อแม่ไม่สามารถช่วยลูกได้เพราะอาจจะตามลูกไม่ทัน พ่อแม่อาจจะต้องพยายามหาความรู้ให้ตัวเองด้วย แล้วก็เพื่อป้องช่วยกันปกป้องลูกครับ
ครับ ครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเอาว่าในมุมมองของคุณแทนคุณนะครับคิดว่าสื่อออนไลน์ดีๆเนี่ยคุณแทนคุณมองไงว่าสื่อแบบไหนที่เรียกว่าเป็นสื่อออนไลน์ที่ดีแบบไหนที่เรียกว่าไม่ดีครับ
จริงๆแล้วผมเองเนี่ยพึ่งพาอินเทอร์เน็ตมากเลยนะครับ เพราะว่าอย่าง Google หรือว่า Hotmail เนี่ยเขาใช้ประจำอยู่แล้วเวลาหาข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยเวลาที่เราต้องการความรู้อย่างตอนทำรายการทำอะไร Google จะเป็นที่พึ่ง ที่สำคัญที่สุดเลยหาอะไรก็แล้วแต่ใน Google นี่มี เพราะฉะนั้นสื่อเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีคือผมคิดว่าสิ่งที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนใช้เป็นสำคัญเลยฮะสิ่งที่ดีเนี่ยถ้าใช้ถ้าคนใช้คนไม่ดีใช้มันก็กลายเป็นไม่ดีได้นะครับแต่สื่อที่ไม่ดีถ้ารู้จักวิธีใช้ให้ดีมันก็จะเกิดประโยชน์ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถึงแม้เราจะพูดกันที่สื่อ แต่ผมคิดว่าส่วนสำคัญอีกสามส่วนที่เราจะต้องละเลยไม่ได้คือหนึ่งก็คือ ผู้ผลิตสื่อ ซึ่งมันก็ต้องมาจากอีกส่วนที่สำคัญก็คือนโยบายของระดับชาติ เป็นวาระแห่งชาติในการกำหนดสื่อทิศทางของสื่อในในการที่ผลิต อันนี้ต่อมาคือผู้ที่เสพสื่อรับสื่อข้อมูลข่าวสารตรงนี้นะฮะก็คือเด็กๆเยาวชนของเราผู้ที่เราเป็นห่วงที่สุด และส่วนที่สำคัญที่สุดอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าผู้ที่จะคอยดูแลผู้ที่ผู้ที่เสพสื่ออีกทีหนึ่งฮะเพราะว่าเราจะเปลี่ยนเหยื่อให้เป็นผู้ช่วยเหลือได้อย่างไร หรือเป็นผู้ที่ช่วยให้รอดได้อย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการตรงนี้แหละครับพ่อแม่สังคมในบริบทอื่นๆเนี่ยต้องมาดูแล เราต้องตื่นตัวแล้วล่ะต้องเติบโตต้องมีหลักสูตรการศึกษา ต้องมีการอบรมเรื่องของจริยบัตรของสื่อ จริยบัตรของสื่อเป็นสิ่งที่ผมรณรงค์คำนี้อาจจะเป็นคำใหม่คือเป็นจรรยาบรรณสื่อที่ทำเป็นรูปธรรมขึ้นมาเช่นเวลาเราไปสอบใบผู้ประกาศเวลานักข่าวนักพิธีกรต้องมีใบผู้ประกาศก็คือสอบว่าวิธีการอ่านออกเสียงถูกต้องเป็นอย่างไรแต่เราก็ต้องสอบคนจะต้องมีกระบวนการนี้เข้าไปฝึกฝนเพื่อควบคุมหรือเพื่อดูแลหรือแม้แต่เพื่อให้กำลังใจหรือเพื่อที่จะเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาของเขาก็ยังได้คือกระบวนการการตรวจสอบเนี่ยหรือการที่จะต้องมาประเมินกันเนี่ยผมคิดว่าสังคมไทยเราอ่อนแอมากเรามักจะกลัวแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการจับผิดซะส่วนใหญ่นี้เราก็จะเอาสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ดีมาขยายซะส่วนใหญ่เพราะเราไม่ค่อยมีมีกระบวนการที่จะส่งเสริมสิ่งที่ถูกต้องให้มันขยายผลเช่นหนังสือพิมพ์ถ้ามีข่าวดีๆขึ้นหน้าหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าวันนั้นจะเป็นวันที่ ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เปลี่ยนวิธีคิดตรงนี้ได้เนี่ยประเทศไทยจะเจริญขึ้นแน่นอนเพราะว่าในหลายประเทศนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่มีสิ่งที่ไม่ดีแต่เขาไม่ไม่พยายามนำเสนอสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้มากขึ้นนั่นเองเพราะว่าในทางจิตวิทยาเนี่ยผมพอดีจบทางจิตวิทยาก็สนใจกระบวนการคิดตรงนี้มากเขาเรียกว่ากระบวนการการฝังใจหรือ imprinting process คือทำอะไรบ่อยๆเนี่ยมันจะเกิดเป็นความเคยชินเกิดเป็นความเคยชินก็เกิดเป็นนิสัยได้นะครับถ้าเราเห็นบ่อยๆเจอบ่อยๆทำบ่อยๆพบบ่อยๆคิดบ่อยๆมันก็จะเกิดเป็นนิสัยและไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะแก้ยากมากแล้วปรากฏการณ์ปัจจุบันที่เรากำลังเป็นก็คือชินชากับความชั่ว ปรากฏการณ์แห่งความชินชากับความชั่วเราจะรู้สึกโอ๊ยใครๆก็ทำกันไอ้นี่มันก็ทำกันที่ไหนก็มีที่นู่นก็มีไม่มีก็เชยอะไรเงี้ยโดยที่ไม่มีใครพยายามที่จะออกมาประกาศว่าจุดยืนที่ถูกต้องความถูกต้องที่แท้จริงคืออะไรงั้นผมสรุปง่ายๆคือว่าทุกวันนี้ ที่สังคมอ่อนแอที่สื่อมันพังที่อ่อนแอเนี่ยก็เพราะวิธีคิดของคนเนี่ยมันอ่อนแอการสร้างกระบวนการการสร้างวิธีคิดเนี่ยก็อ่อนแอไปด้วยมันเป็น เขาเรียกเป็นอิทัปปัจจยตานะครับภาษาธรรมะเรียกเป็นเป็นเหตุเป็นผลกันสิ่งนี้มีสิ่งนี้มี มันเป็นกระบวนการวัฏจักรเมื่อเราสร้างสื่อที่ไม่ดีคนที่เสพสื่อก็กลายเป็นคนไม่ดีคนไม่ดีก็ไปสร้างสื่อที่ไม่ดีมันก็จะเป็นวัฏจักรหมุนเวียนอย่างนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดดังนั้นผมคิดว่าเราเริ่มต้นถูกต้องแล้วอีกส่วนนึงที่สำคัญมากๆก็คือพื้นที่ในการที่จะส่งเสริมให้เด็กๆได้มีกิจกรรมที่ดีๆอย่าง TK Park ถ้าลองนับดูในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับผมคิดว่าไม่ถึงห้าสิบแห่ง ที่ดีๆแบบนี้นะครับที่เด็กๆจะได้มารวมตัวกันทำความดีที่ที่เป็นสนามกีฬาเป็นอะไรน้อยมากเลย คือคำว่าสถานที่ดีๆเนี่ยมันต้องรวมถึงคนที่มาทำกิจกรรมด้วยเพราะว่าบางทีอย่างบางทีไปคุยกับอบตว่าอยากได้ห้องสมุดในชุมชนเขาก็สร้างตึกมาเลยนะแต่ไม่มีหนังสือหรือไม่รู้จะเอาหนังสืออะไรมาใส่มาใส่ไม่มีกิจกรรมในการส่งเสริมการรักการอ่านไอ้สองปัจจัยหลังเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าตัวตึกตัวอาคารตัวสถานที่ที่ไหนก็ได้แต่ตัววิธีการกระบวนการเราเรียกว่าสร้างวิทยากรกระบวนการขึ้นมาเนี่ยหรือผู้ที่จะช่วยทำกิจกรรมเนี่ยวิทยากรกิจกรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในคนในชุมชนเป็นพระเป็นครูเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสังคมไทยเราขาดแคลนมากเพราะต่างคนต่างอยู่ต่างคนที่เรื่องการกระบวนการอาสาสมัครจิตอาสาจิตสำนึกสาธารณะเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นหัวใจสำคัญที่ช่วยดึงคนออกมาจากสื่อที่ไม่ดีเรา พูดกันมันมีรายละเอียดเยอะมากว่าสื่อดีเป็นยังไงสื่อไม่ดีเป็นยังไงแต่ผมว่ารู้ๆกันอยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญคือทำอย่างไรเรามองไปข้างหน้าว่าทำไงถึงจะดึงเอาคนที่ ติดสื่อที่ไม่ดีติดเกมออนไลน์มากเกินไปที่ว่าไม่ดีก็คือติดจนไม่รู้จะทำยังไงหยุดไม่ได้เขาเองก็ทุกข์นะผมเชื่อว่านั่งกดนานๆเขาก็ทุกข์เสียสายตาด้วยเขาแต่มันหลุดพ้นจากความทุกข์ตรงนั้นไม่ได้ทำอย่างไรจะช่วยกันนะฮะผมว่านี่สำคัญกว่าต้องมาสร้างกันอย่างจริงจังระบบการศึกษามาตรการในการป้องกันสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆต้องคนที่ทำสื่อโดยตรงอยู่แล้วต้องมาช่วยกันรวมผนึกผนึกกำลังกันส่งมันจะมีอะไรนะไวรัสเอ้ยมันจะมีอะไรนะวิธีการป้องกันเป็นอะไรอยู่แล้วของมันอยู่ต้องช่วยกันและมาตรการในการลงโทษต้องเอาจริงเอาจังทุกวันนี้เนี่ยบางทีผ่านไปบางบางร้านอินเทอร์เน็ตร้านเกมบางที่เนี่ยเห็นเด็กนั่งกันถึงตีสองตีสามก็มีโดยที่ไม่มีใครช่วยทำอะไรเลยบางทีโทรไปแจ้งความกว่าจะมาตำรวจกว่าจะมาตรวจสอบกว่าจะผ่านไปหลายชั่วโมงอีกหรือบางทีก็ไม่มาซะเลยบอกว่าเลยเวลาทำการแล้วหรืออะไรก็เนี่ยน่าเป็นห่วงแล้วเราจะเรียกร้องเอาอะไรนะครับ <laughs> จากสังคมไทยซึ่ง มันก็ต้องเป็นอย่างนี้ต่อไปแต่เราก็อย่าท้อนะฮะเราผมเองเดี๋ยวบ่ายนี้ก็ต้องรีบไปบรรยายอีกที่หนึ่งก็อบรมเด็กๆเยาวชนอีกเหมือนกันมันก็ทำงานอบรมมาตลอดแล้วก็จะทำตลอดชีวิตเนี่ยก็สู้กับสิ่งที่เป็นระบบทุนนิยมสู้กับวัตถุนิยมอย่างไม่รู้จบสิ้นครับ
จริงๆ พูดถึงการเล่นเกมเนี่ยผมก็ไปเจอเครื่องเล่นเกมที่มันสร้างสรรค์ก็มีนะครับคุณหมอครับอย่างตัว Nintendo Wii นะครับคือผมมองว่าเล่นเกมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าไปนั่งเล่นนั่งคลิกนั่งมองอยู่หน้าจอแล้ว แต่ว่าโดยลักษณะของวิดีโอเกมมันเนี่ยมันเป็น interactive ละคือคนต้องขยับไม้ขยับมือในการเล่นอะไรเงี้ยนะครับแล้วผมมองว่า มันเป็นที่นิยมกันมากนะตอนนี้คือหนึ่งคือได้ออกกำลังด้วยคือผมเองไปเล่นเนี่ยเล่นอยู่ครึ่งชั่วโมงนี้แบบเหงื่อซกเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็ถึงเวลาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่อายุหกสิบเนี่ยยังลงมาเล่นกับผมได้ ผมก็ว่าเออถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็จะสร้างสรรค์ขึ้นมานี้คือไม่ต้องไปติดหมกมุ่นคืออย่างน้อยได้ออกกำลังกายบ้าง แล้วก็ได้มีเรียกว่าสร้างความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวมีความสนิทชิดเชื้อกันมากขึ้น นะครับ